รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาท่องเที่ยวไป ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมบดินทร์ดุ๊กครับ
รัชนีมหานิยมค่ะ
ครับ
งามลมเย็น เหนือกลาง
พบกับเราหลาย ๆ คนนะครับ ในรายการ รัชกับดุ๊กพารวยนะครับ
รัชกระดุก พารว
อ่าแล้ววันนี้เราก็ยังอยู่ที่หนองคาย
ย ใช่มาสายมูกัน
นะครับ อ่า วันนี้มาทำอะไรเอ่ย
นี่เลยลงแม่น้ำโขง
อืม
ตามคำสัญญา
<laughs> ไปไหนวันนี้ไปไหน
<laughs> นะ
จะไปไหน
ครับวันนี้เราจะลงแม่น้ำโขงนะครับวันนี้เราเรามีแผนที่จะลงแม่น้ำโขงเพื่อที่จะไปไหว้พระธาตุกลางน้ำ
ครับ อา
อ่ามาตกลางน้ำ
พระธาตุกลางน้ำ นะ ใครอยากเห็นพระธาตุกลางน้ำก็ด้านหลังนะครับเป็นองค์จำลองใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ต้องติดตามชมรายการให้จบด้วย เพราะเมื่อคืนนี้ฝนตกมากๆเลยอาจารย์แต่พอเราจะมาทำเนี่ยรายการเนี่ยเนาะฝนหยุดให้
ครับ อืม ครับ อืม
อ่า ไม่รู้ว่าหยุดเพื่ออะไร
<chuckles>
<laughs> จะรอดไหมเนี่ยงานเนี้ย <laughs> รอดนะคะ
รอดรอด นะครับ ก็เดี๋ยวไปทำพิธีนะครับ
แล้วก็ ใช
แล้วก็ไปไหว้พระธาตุกลางน้ำ
่
เราเหมาเรือไปนะครับ
ล่ะ ค่ะแล้วก็ไป บวงสรวงพ่อปู่แม่ย่า
ครับ
พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาแล้วพญานาคาพญานาคีทุกตระกูลเลย
อืม
นะคะ ก็ติดตามชมด้วยกันแล้วก็ได้บุญร่วมกัน
ครับ
ทุกๆท่านด้วยนะคะ พี่น้องคะค่ะ
ครับวัน แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับสมาชิกนะครับผู้บริหารของบริษัทพี
แล้วก็ทุกๆคนเลย ใช่ ผู้บริหาร
เอ็น เค
ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวเราไปทำพิธีกันเลยดีกว่า
ค่ะไปเลยค่ะเว
นะครับไปครับ ไปเลยครับ ลงเลย
้
ดีมากมายนี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามลมเย็น เหนือกลางอีสานและใต้ แผ่นดินของไทยล้วนคนดีมากมี ประวัติศาสตร์นับพันพันปีแผ่นดินถิ่นนี้คือขวานทองของไทย อีกทั้งโบราณสถานวัดวาอารามสวยงามจับใจ วัฒนธรรมของชนชาติไทยบันทึกเอาไว้เมืองไท ของเรามาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนและทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยที่สวยงามลมเย็น เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ทุกคนล้วนมีแต่น้ำใจงดงามแผ่นดินแห่งเมืองสยามทุกคนก้าวนำสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดน
ต่อไปเราจะได้ไปทำพิธีปล่อยแพ ถวายบูชาพระธาตุ
เมืองไทยจึงสวยงามร่มเย็น เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ทุกคนล้วนมีแต่น้ำใจงดงามแผ่นดินแห่งเมืองสยามทุกคนก้าวนำสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จด
โอ้ย่าปู่ย่าใจเย็นๆนะคะลูก โอ้รับของลูกด้วยนะ รับของ พี เอ็น เค Global ให้เจริญเจริญรุ่งเรือง
นี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามลมเย็น เหนือกลางอีสานและใต้แผ่นดินของไทย
โอ้โห
ปีนี้รวยกว่า
รวยรวยรวย
อีกทั้งโบราณสถานวัดวาอารามสวยงามจับใจ วัฒนธรรมของชนชาติไทยบันทึกเอาไว้เมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไป
นู่นไงเห็นไหมเห็นถึงเราไหมน่ะ
อืม
นั่นน่ะ ยาวใหญ่เลยน่ะ ยาวไปไกลเลยทีนี้
มากมายนี่แหละเมืองไทยที่สวยงามลมเย็น เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ทุกคนล้วนมีแต่น้ำใจงดงามแผ่นดินแห่งเมืองสยามทุกคนก้าวนำสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากม ยจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่งให้จดให้จำเมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามร่มเย็น
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร พี เอ็น เค คอราดิง
ใจงดงามแผ่นดินแห่งเมืองสยามทุกคนก้าวหน้าสยามเมืองยิ้ม ยังมีเรื่องราวมากมายจะชวนกันไปค้นหาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่ง ให้จดให้จำเมืองไทยของเรามาท่องเที่ยวไปให้ทั่วทุกแห่งทั่วทิศทั่วแดนทั่วแผ่นดินไทยเมืองไทยเรานี้มีของดีมากมายนี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามร่มเย็น
ครับ เราก็พาสมาชิกไปไหว้พระธาตุกลางน้ำแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปถวายให้ปู่กับย่านะครับ
ใช่ ค่ะ ถวาย
ที่กลางแม่น้ำโขงเลย
โอ้โฮ มีความสุขกันไหมพวกเรา
อ่า
โอ้โฮ
แต่ที่รู้สึกสุขมากก็คือได้พาไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วย
นะ
อร่อยไหมครับ
เออ แล้วก็
อร่อย แล้วก็มาอิ่มบุญกันต่อที่วัดนะครับ
ใช่ที่วัดนะคะ
อ่า
วัดป่าหลวงนะคะพี่น้อง
ครับ มา
ตอนนี้ก็กำลังสร้างกุฏิอยู่นะคะ
ครับ
ให้กับ อ่า หลวงพ่อพระอาจารย์นะคะ
ครับ
ซึ่งปกติเนี่ยน้ำมันจะท่วมหมดเลย
อืม
เนาะ เดี๋ยวกุฏิไม่มีอยู่นะ คนไหนอยากได้บุญก็ร่วมบริจาคมาร่วมกันสร้างที่วัดป่าหลวงหนองคายนะคะ
มาร่วมสร้างนะครับ ครับผม ครับผม
แล้วก็นี่เลยปู่พญานาคานะคะ
ครับผม
ก็รอพวกเราอยู่นะคะเพื่อจะเนาะบรรจุหัวใจนะคะ
ครับ ครับ นะก็มา
วันนี้เราไปไหนกันต่อใช
เดี๋ยวไปคุยกันต่อในช่วงที่สอง
่ ใช่
ไปกันเลยครับ
ไปเลยค่ะ เย้ รวยรวยรวย
สนับสนุนรายการโดยกาแฟ พี เอ็น เค ข่าวตอง
นี่แหละเมืองไทยจึงสวยงามร่มเย็น เมืองไทยเมืองใหญ่เมืองนี้ทุกคนล้วนมีแต่น้ำ
ครับและในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก็เป็นช่วงชิมอาหารตอนนี้ดอกเตอร์รัชนีไม่ว่างนะครับก็เลยเสร็จโจรสิครับกินคนเดียวไม่มีคนแย่งนะครับอ่ะแล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องหญิงนะครับน้องหญิงสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หาความจริง เมืองไทยยังมีหลายสิ่ง
น้องหญิงเป็นผู้จัดการร้าน
River Chill ค่ะ
ริเวอร์ชิลหนองคาย
ค่ะ
ใช่ไหม ติดริมแม่น้ำหนองคายเลยเออแม่น้ำแม่น้ำโขงโทษที
ติดริมแม่น้ำโขงหนองคายเลย ค่ะ
ริมแม่น้ำโขง
ค่ะ
นะครับ เห็นเคยไปต่างอีกจังหวัดหนึ่ง
ค่ะ
ผมเคยไปที่ทางจันทร์ระยอง
ระยอง ค่ะ
เจ้าเดียวกันไหม
เจ้าเดียวกันค่ะ
อ๋อเจ้าเดียวกัน เออใช่เพราะมันมีโลโก้เหมือนกันเลยก็คือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือมีสัญลักษณ์เป็นโดมดอกเห็ดค่ะ
โดมดอกเห็ดนี้นะอ๋ออ่าวันนี้เราคุยกันใน
ค่ะ
indoor นะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะมี
ค่ะ
outdoor โซน outdoor ก็จะมีอ่าโคมดอกเห็ด
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีดนตรีสด
ใช่ค่ะ
นะนั่งชิลๆเห็นพระอาทิตย์ตก เวลาไหนที่น่ามาที่สุด
จริง ๆ แนะนำเป็นช่วงหน้าหนาวค่ะ ของทุก ๆ ปีเลยค่ะ
ช่วงหน้าหนาว
ใช่ค่ะ
เพราะอะไร
บรรยากาศจะดีมากเลย
อ๋อ
ลูกค้าจะนั่งแล้วก็แบบรู้สึกเย็นเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยค่ะ
โอ้โห ลมจากแม่น้ำเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าช่วงธรรมดานี่ช่วงกี่โมงที่น่ามานั่งที่สุด
จริง ๆ จะเริ่มมานั่งด้านบนตั้งแต่ ห้าโมงเย็น เป็นต้นไปเลยค่ะ แต่ทางร้านเนี่ยจะเปิดตั้งแต่
อืม
บ่ายสาม ถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ
อ๋อ เปิดตั้งแต่บ่ายสามถึงเที่ยงคืนนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงเย็นๆก็ประมาณห้าโมงเนี่ยก็มานั่งรอชมพระอาทิตย์ตกได้เลย
ห้าโมง ใช่ค่ะ
ก็ตกอยู่ฝั่งนู้น
ใช่ค่ะ ตกทุกวันอยู่ฝั่งนู้นเลย
อ่า
ค่ะ
ฝั่งฝั่งนู้นก็คือสปป
ใช่ค่ะประเทศลาว
ตรงกับอะไรนะตรงนี้
ตรงกับ เอ่อ เวียงจันทน์พอดีค่ะ
เวียงจันทน์เลยนะครับอืมนะก็จะได้เห็นบอกแขกที่ที่มาที่เนี่ยจะมีแขกเป็นพี่น้องจากสปปด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
จริง ๆ ทางร้านน่ะค่ะ ก็คือเป็นร้านอาหารไทยทั้งอาหารอีสาน
ครับ
แล้วก็
อืม
จุดเด่นของร้านอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องของอาหารทะเลค่ะ
อืม อาหารทะเลโอ้มาหนองคายมีอาหารทะเลด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถึงแม้ ป จังหวัดหนองคายจะไม่มีทะเล
อา
แต่ว่าที่ร้าน River Chill มีอาหารทะเลเสิร์ฟให้กับลูกค้าทุกคนเลยค่ะ
อ๋อที่เมื่อกี้บอกเรามีสาขาอยู่ที่
ระยองค่ะใช่ค่ะ
ระยองเราก็เลยมีวัตถุดิบจากระยอง
ใช่ค่ะส่งตรงเลย
ขึ้นจาก อ๋อขึ้นจากทะเลระยองแล้วก็
ขึ้นจากไตเรือใช่ค่ะ
มา direct มาที่นี่เลยเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
คนที่มากินอาหารทะเลที่ River Chill ที่หนองคายเนี่ยก็จะได้อาหารทะเลที่สดใหม่
ถูกต้องค่ะ
นะครับ มีอะไรบ้างอาหารทะเลเนี่ย
จริง ๆ นะคะ มีทั้งปลาหมึกนะคะ นี่เป็นปลาหมึกหอมตัวใหญ่นะคะ
อือฮึ อืม
แล้วก็จะมีเป็นกุ้งขาวนะคะแล้วก็มีเป็นพวกเมนูปลาทะเลค่ะ
อืม เมนูปลาทะเลอ่าคนที่บางคนนะไม่กินปลาแม่น้ำ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็กินปลาทะเลก็มาที่นี่ได้
ก็กินปลาทะเลได้ ใช่ค่ะ
นะครับโอเคอ้าวละถ้างั้นเดี๋ยวมาคุยกันเรื่องอาหารดีกว่าว่าวันนี้เอาอะไรมานำเสนอให้กับรายการรัชกับดุ๊กพารวยบ้างครับ
ได้ค่ะจริง
อืม
ๆ แนะนำเมนูแรกก่อนนะคะเป็นเมนูเซตบาร์บีคิวค่ะ
ครับ อันไหน
นี่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้อ๋อที่ห้อยๆอยู่นี่
ใช่ค่ะ
ยังไงนี่
อันนี้จะเป็นสูตรบาร์บีคิวของทางร้านนะคะ
อ๋อนี่เป็นบาร์บีค
จะประกอบไปด้วยหิมูแล้วก็กุ้งนะคะ
ว
หรือว่าลูกค้าอยากทานเนื้อหรือว่าอยากทานไก่ก็สามารถ
หมูกุ้ง
request ได้
อ๋อบอกได้นะครับเอ่อ
บอกได้เลยค่ะ
นะครับ แล้วก็
ค่ะ
มีอะไรต่อมาครับ
มีต่อมาเป็นกุ้งแม่น้ำเผานะคะใช่ค่ะ
กุ้งแม่น้ำนะครับไซซ์ประมาณ
เราก็จะมีไซซ์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ
โอ้โฮ นะครับมัน
ตลอดทั้งปีให้กับ
มันเต็มเลยอืม
มันจุกๆเลยค่ะ
ครับผม
นะคะ แล้วก็
ครับ
อีกเมนูหนึ่งนะคะที่เป็น signature ของร้านชื่อว่าเมนูสะพานมิตรภาพค่ะ
สะพานมิตรภาพ
สะพานมิตรภาพไทยลาว
อุ๊ยแต่เข้าใจตั้งชื่อจังเลย
ค่ะ
อาเป็น
ตอนนี้จะเป็นซี่โครงหมูชิ้นใหญ่ค่ะ
ซี่โครง อา
ทางร้านก็นำมาตุ๋นให้เนื้อนุ่มนะคะ
อา
แล้วก็นำมา หมักสูตรของทางร้าน แล้วก็นำไปย่างนะคะ
ครับอืมหลายขั้นตอนเลย
ทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วค่ะรสเด็ดนี่ค่ะ
น้ำจิ้มแจ่ว อา
นี่นะคะ
แล้วมีเครื่องเคียงอีกนอกจากมันฝรั่งมีอะไร
ก็จะมีเป็นข้าวปั้นทอดค่ะ
ข้าวปั้นทอด
ใช่ค่ะ
เหมือนข้าวจี่ไหม?
เอ่อ คล้ายๆนะคะ แต่ว่าด้านในจะเป็นข้าวสวยค่ะ
อืม
ไม่ใช่ข้าวเหนียวค่ะ
อ๋อ ถ้าข้าวจี่เขาจะเป็นข้าวเหนียว แต่ของเราเป็นข้าวสวยก็กินกับซี่โครงหมูเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อะไรนะ อะไรอีกทีนะ มิตรภาพอะไรนะ
สะพานมิตรภาพไทยลาว ชื่อเต็มนะคะ <chuckles> ลูกค้าก็คือทุกโต๊ะ
สะพานมิตรภาพไทยลาว
หรือว่าทุกคณะจองที่มาก็จะต้อง
เออ
request นะคะ
รีเควสต์ เมนูนี้เลย เพราะว่าที่บอกว่าเขาเอาไปตุ๋นก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะมีความนุ่มนะแล้วเอาไปย่าง
ใช่ค่ะ นุ่ม
พอย่างก็จะหอม
ใช่ค่ะ
นะอืม นะครับ พูดแล้วน้ำลายไหลเลย
ค่ะ
อ้าวเมนูต่อไปครับ
ค่ะ ต่อมานะคะเป็นเมนูปลาสะง้วค่ะ
นี่มันเป็นอะไรครับ
เป็นฉู่ฉี่ปลาสะง้ว
ปลาสะง้ว
จริงๆ จริงๆภาคกลางจะเรียกว่าปลาเนื้ออ่อน แต่ว่า
<chuckles>
มันเป็นปลาแม่น้ำโขงนะคะแล้วตัวมันก็เลยใหญ่
อา ครับ
นะคะก็เลยชื่อว่าปลาสะง้ว
เพราะถือว่า อ๋อ สายพันธุ์เดียวกัน
ค่ะ สายพันธุ์เดียวกันค่ะ หรือว่าจะเรียกอีกชื่อคือปลานางก็ได้
อืม อ๋อ ก็คือถ้าเป็นภาษากลาง
ค่ะ
ก็คือปลาเนื้ออ่อนแหละ
ใช่ค่ะ
ผัดอะไรนะครับ เป็นฉู่ฉี่
อันนี้เป็นฉู่ฉี่ใช่ค่ะ
ฉู่ฉี่ รสชาติจะเป็นยังไง?
ก็ทีนี้จะกลมกล่อมนะคะแล้วก็มีความเผ็ดเล็กน้อยนะคะ
กลมกล่อมนะ อา ความเผ็ดนี่เราบอกเขาได้ไหม level ไหน หมายหมายถึงว่าลูกค้า
ได้นะคะ
รีเควสต์ได้นะ
พริกแกงค่ะ มันขึ้นอยู่กับที่พริกแกง
อา นะครับ ถ้าไม่ชอบเผ็ดมากก็บอกเขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
โอเค เมนูต่อไปครับ
เป็นเมนูชื่อว่าเมนูตำหลวงพระบางค่ะ
ตำหลวงพระบางเป็นอะไรเอ่ย?
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นเส้นมะละกอแบบเป็นเส้นบางๆหนาๆนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ทานคู่กับตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ
มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ใช่ค่ะ
วิธีสไลซ์จะไม่เหมือนกันใช่ไหม เพราะว่าปกติส้มตำเขาจะสับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สับแล้วก็
อันนี้เราก็จะสไลด์เป็นบางๆ
อา อ๋อ เป็นชิ้น
ใช่ค่ะ
เหมือน เหมือนเส้นใหญ่เลย
ใช่ค่ะเหมือนเส้นใหญ่แล้วก็จะมีความกรอบนะคะ
นะครับเหมือนก๋วยเตี๋ยว อืม เขาก็จะอมน้ำไปได้เยอะกว่านะ
ใช่ค่ะ
โอเค ครับ เมนูต่อไปครับ
เมนูต่อไปเป็นผัดฉ่าปลาแม่น้ำโขงค่ะ ที่ร้านจะใช้เป็นเมนูปลาคังค่ะ
อืม เมนูปลาคังผัดฉ่า
ก็ใช่ค่ะจะทำได้ทั้ง สาม แบบเลยนะคะปลาคังก็คือจะมีทั้งต้มยำนะคะผัดฉ่า
อือฮึ ครับ
แล้วก็ลวกจิ้มด้วยค่ะ
อ๋อ นี่นะครับ ก็มีลวกจิ้ม ใครที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
อยากจะกินกับซีฟูด อย่างงี้นะครับก็เป็นลวกจิ้มส่วนถ้าอยากจะซดให้แบบ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกอะไรโล่งคอนะก็เป็นแบบ
ค่ะ เป็น
ต้มยำ
ต้มยำน้ำใสค่ะ
ครับผมโอเค
เป็นต้มยำปลานะคะ
แล้วก็มีอันนี้
อีกอันนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นอาหารพื้นถิ่นประจำจังหวัดหนองคายนะคะ
ครับ
ชื่อว่าเมนูจังโก้นะคะ
จังโก้คืออะไรครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจังโก้เนื้อนะคะ หน้าตาจะคล้าย
อะฮะ
ๆ กับผัดฉ่านะคะ แต่ว่ารสชาติสัมผัสจะไม่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ อืม
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเมนูเนื้อเขาจะใส่ดีไปด้วย จะมีความขมนิดหนึ่งนะคะ
อืมมีมีอ่าเป็นเนื้ออย่างเดียวเหรอครับ
ค่ะ เป็นหมูด้วยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นหมูก็จะไม่ได้ใส่ดีค่ะ
อ๋อเป็นหมูก็สั่งได้ อ๋อนะครับอืม
ก็จะไม่มีความขม
จังโก้นะครับอันนี้ก็เออผมก็เคยเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันเป็นเป็นอาหารพื้น
ใช่ค่ะจังโก้ค่ะ ค่ะ อาหารพื้นถิ่น
อืมโอเคแล้วส่วนอันนี้ล่ะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเมนู เอ่อ พิเศษของทางร้านนะคะชื่อว่าเมนูปลาซิวแก้วคั่วพริกเกลือ
อืม ปลาซิวแก้วคั่วพริกเกลืออา
ใช่ค่ะเมนูพริกเกลือที่ร้านก็ลูกค้าก็จะสั่งเยอะ ก็จะมีเป็นตัวนี้เลยค่ะปลาซิวแก้ว
แล้วพิเศษยังไงบอกเป็นเมนูพิเศษ
พิเศษก็คือแค่แวะมาที่ร้าน River Chill ค่ะ
ครับ
ลูกค้าแค่เช็กอินว่ามารับประทานอาหารที่ร้าน
อืม
รับไปเลยค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อแค่เช็กอินเฉยๆต้องมีขั้นต่ำไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะใช่ค่ะ
จริงเหรอ อ๋อแค่ขอให้มาที่ร้านนะครับแล้วก็เช็กอินก็รับปลาซิวแก้วคั่วพริกเกลือไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นโพรโมชันของทางร้าน
ค่ะ
เนาะอืมแล้วต้องถามว่าอาอันนี้
อันนี้เป็นปลาหมึกย่างค่ะ
ปลาหมึกยักษ์ตัวใหญ่มากเลยอะ
ใช่ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
สดไหม
สดมากค่ะ
สดอย่างที่บอกนะ direct มาจากระยองเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อาอาหารทะเลก็ยังมีหลากหลายใช่ไหมครับปูมีไหม
มีหลากหลายค่ะ ปูมีค่ะ เป็นบางช่วงค่ะ
อ๋อถ้าเป็นฤดูของเขาก็มีนะ
ใช่ค่ะฤดูของเขาแล้วก็มีหอยเชลล์ด้วย
อาถ้าอยากกินผมว่า อาถ้าอยากกินผมว่าโทรมาเช็กก่อนดีกว่านะ
ค่ะ โทรมาเช็ก โทรมาจองก่อนได้เลยค่ะ
อืม
บุ๊กอาหารไว้ก่อนได้ค่ะ
ครับแล้วบุ๊กโต๊ะบุ๊กริมเขาเรียกอะไร
ริมได้ค่ะเราก็จะมีผังโต๊ะให้ลูกค้าได้เลือกว่าอยากนั่งโซนไหน
อ๋อ
เพราะว่าที่ร้านก็จะมีโซนที่เป็นโซนรังนกนะคะเป็นซุ้มรังนก
อา ครับ
หรือว่าจะเป็นโซนริมโขง
รังซุ้มรังนกนี่นั่งได้กี่คน
จริง ๆ นั่งได้เยอะมากเลยค่ะ แต่ว่า เอ่อ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมากันเป็นคู่ แล้วก็จองตรงส่วนนั้นมากกว่า
อ๋อเป็นไพรเวตนิดหนึ่งเขาจะมีแบบบางๆหน่อย
ใช่ค่ะจะส่วนตัวนิดหนึ่ง
นะครับแล้วก็มีโซนที่อยู่ริม
ค่ะ ริมโขงใช่ค่ะ
ริมโขงนะครับดนตรีนี่มีทุกวันไหม
มีทุกวันเลยค่ะ
มีทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ใช่ค่ะ ถ้ารอบแรกตั้งแต่ หนึ่งทุ่ม ค่ะจนถึง
ครับ
สองทุ่มครึ่ง นะคะ
อืม
อีก หนึ่ง วงก็คือจะเพิ่มจังหวะมาจะมีกลองด้วย ก็จะตั้งแต่
ครับ
สามทุ่ม ถึง สี่ทุ่มครึ่ง เลยค่ะ
ครับผมสี่ทุ่มครึ่งเลย
ใช่ค่ะ
นะครับที่ร้านรับจัดเลี้ยงไหม
รับด้วยค่ะ
รับด้วยเต็มที่ได้เท่าไร
ก็สูงสุดก็เคย สองร้อยห้าสิบ ที่นั่งค่ะ
เหมาชั้นบนได้ไหม
เหมาได้เลยค่ะใช่ค่ะ
ได้เลยอ๋อนะครับเพราะเหมาะเหมาะกับการที่จะเหมานะเออแล้วเครื่องดื่มอะครับเครื่องดื่มมีอะไร
จริง ๆ เครื่องดื่มก็ที่ร้านก็คือจะมีครบเลยค่ะ
มีค็อกเทลไหม
ค็อกเทลด้วย
อ๋อมีค็อกเทลด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
มีทั้งค็อกเทล ผลไม้ แล้วก็เครื่องดื่มปกติมีครบหมดเลย
อืม
ค่ะเบียร์คือเบียร์สดก็มีด้วย
อ๋อ ครับผมแล้วส่วนด้านล่างนี่เป็นอารมณ์ไหนครับ?
<chuckles> ค่ะ ข้างล่างเนี่ยจริงๆจะเป็นทั้งห้องจัดเลี้ยงแล้วก็ห้องคาเฟด้วยค่ะ
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าในส่วนของ part ตั้งแต่ตั้งแต่บ่ายๆยันเย็นเนี่ยก็จะมีคาเฟมีเป็นกาแฟ
ครับ อ๋อมีคาเฟด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
เห็นดนตรีก็มี สอง สอง สอง
ใช่ค่ะ
สองชั้นเลย
ใช่ค่ะ
อา แตกต่างกันไหม?
จริงๆถ้าเกิดว่าในในช่วงเวลาน่ะค่ะถ้าเกิดว่าจะเป็นหัวค่ำก็จะเป็นโฟล์กอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่าดึกหน่อยก็จะมีกลองเพิ่มเข้ามามันก็จะเพิ่มจังหวะ
ครับ อืม อาที่บอกเมื่อกี้นี้อา
ใช่ค่ะ
นะครับ โอเค เอาล่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวต้องถามถึงโพรโมชันที่จะให้กับทางรายการนะครับว่า
ได้ค่ะ
มีโพรโมชันให้กับผู้ชมรายการรัชกับดุ๊กออนทัวร์อะไรบ้างครับ
ค่ะ แค่แจ้งว่ามาจากรายการนะคะ
มาจากรายการรัชกับดุ๊กพารวยนะครับ
ก็รับส่วนลดไปเลยค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถึงเมื่อไหร่เอ่ย?
ใช่ค่ะ ให้ถึงสิ้นปีเลยค่ะ
โอ้ ให้ถึงสิ้นปีเลย สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับอ่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
แค่บอกว่ามาจากรายการรัชกับดุ๊กพารวย อะถ้างั้น
ใช่ค่ะ
เขาอยากจะมากันแล้ว อยากรู้ location อยากจะรู้สถานที่ตั้งตรงไหนเอ่ย?
ค่ะจริงๆเลยตลาดวัดธาตุมานิดหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยมาไหว้พระเนี่ยที่วัดโพธิ์ชัยนะคะ
ครับ ครับ
จากวัดโพธิ์ชัยมาถึงร้านเนี่ยห้านาทีเท่านั้นเองค่ะ
อืม
ใกล้มาก
search ทาง Google Maps ได้ไหม
ได้เลยค่ะ
search ว่า
River Chill หนองคายได้เลย ค่ะ
River Chill หนองคายนะครับ อย่าไป
ค่ะ
search River Chill
ระยอง <chuckles>
ระยองนะครับ เดี๋ยวไปผิดร้านนะครับ
ค่ะ
ร้านนู้นไม่ได้ทำโปรโมชั่นนี้นะครับ
<chuckles>
<laughs> เรายังไม่ได้ไปนะครับ
ค่ะ
ก็นะครับ คีย์ที่ Google Map ได้เลยนะครับ หรือว่า Facebook ได้ไหมโทรมาจอง
ได้ค่ะ
เบอร์อยู่ใน Facebook
เฟซบุ๊กเลยค่ะ
ชื่อ Facebook
ก็ River Chill หนองคาย เลยค่ะเป็นภาษาไทยพิมพ์ได้เลยค่ะ
River Chill หนองคาย นะครับ โอเคนะครับ ก็นั่นเป็นโปรโมชั่นของทางร้าน River Chill นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ พี เอ็น เค นะครับ ก็จะมอบ พี เอ็น เค ข่าวตองเป็นกระแสนะครับให้กับทางร้านเลยครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
และส่วนท่านผู้ชมนะครับ ที่ตอบคำถามถูกวันนี้แจกนะครับ พี เอ็น เค ข่าวตอง หนึ่ง รางวัลนะครับ แล้วก็กาโน่ดริงก์อีกหนึ่งรางวัล รักไก่ดีไหมเนี่ย <laughs> ขอโปรไบโอติกอีกหนึ่งรางวัลนะครับ เพราะวันนี้ดร.รัชนีไม่อยู่ ผมแจกสามรางวัลนะครับ ส่วนนะครับก็ยังมีเหรียญนะครับ จากวัดป่าหลวงนะครับ ท่านเจ้าอาวาสให้มานะครับ เป็นพระปิลันทวัชชะนะครับ เป็นพระที่ในด้านของเมตตามหานิยมนะครับ ก็แจกอีกสามรางวัลนะครับ โอเค สำหรับคำถามท้ายรายการวันนี้นะครับ มีอยู่ว่าร้าน River Chill มีอยู่สองสาขานะครับ มีสาขาที่จังหวัดใดบ้าง ข้อหนึ่งครับ
จังหวัดหนองคายแล้วก็จังหวัดระยองค่ะ
จังหวัดหนองคายและจังหวัดระยอง ส่วนข้อสองจังหวัดหนองคายและจังหวัดอุดรสิครับ อยู่อีสานเนาะ
ค่ะ
โอเค ใครตอบได้รีบตอบมาทางหน้า Facebook ของรัฐกระดุกพารวยนะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าจะโทรมาก็ได้ วันนี้ต้องขอบคุณน้องหญิงมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณรายการค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ แล้วพบกันใหม่กับรายการรัชกับดุ๊กพารวยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
บริษัท พี เอ็น เค Global ขอให้ได้ช่วยเหลือผู้คนตลอดไป
ปิดทองเบื้องหลัง ก็จะมีคนที่คอยสนับสนุน
คิดถึง เรื่องราววันเก่า ยังคิดถึง เรื่องราววันนั้น เคยมีสองมือปลุกฉันให้ตื่น จากฝัน เสียงได้ยินวันนั้นมันหายไป
รวยรวยรวยค่ะ
จากนี้ สายลมเอื่อยๆเจ้าพาพัด ดวงดาวจากไป จะไม่มีแสงดาวที่เคยส่องสว่างสวัย เจ้าจะไปไม่มีวันกลับมา หลับ เถิดนะ ดวงดาวจากฟ้า คืนนี้ยามนิทราเจ้าจงหลับไหล อยู่ ในฝัน บนฟ้าที่แสนงดงามยิ่งใหญ่ แม้ร่างกายจากไป แต่ความรักอยู่ในหัวใจยังคงสวยงาม จากนี้ สายลมเอื่อยๆจะพาพัดนางฟ้ากลับสู่สวรรค์